สวัสดีครับ วันนี้พามาดู เหรียญห้าพยัคฆ์สยบไพรี ของหลวงพ่อไฉนครับ ฉันทสาโร นี่ ห้าพยัคฆ์สยบไพรี ด้านหน้าสวยมาก มีเสือล่ามโซ่ หนึ่ง ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หก ตัวที่สาม ตัวที่ห้า นี่ตัวที่เจ็ดครับ เหรียญนี้โคตรสุดครับ หนึ่งเหรียญมีเสือต้องห้าตัว ดูโค้ดด้านหลัง เลข หนึ่งสามสี่สอง จัดสร้าง จัดสร้างรุ่นรุ่นนี้นะครับ ที่ลงยาสีดำน่ะมีสองพันเหรียญครับ นี่ ลงยาดำ สุดจัดครับ เหรียญเดียวมีเสือตั้งห้าตัว สำหรับวันนี้ หวานเจี๊ยบ